สวัสดีค่ะ วันนี้มาลงอีกคลิปหนึ่งนะคะ เกี่ยวกับรูปที่สแกมเมอร์ใช้บ่อยมากนะคะ คุณหมอท่านนี้เนี่ยเป็นคุณหมอทันตแพทย์นะคะอยู่ที่ฮานอยค่ะ เป็นคนเวียดนามนะคะ ปีที่แล้วเนี่ยแอดมินก็ได้รับคำเชิญขอเป็นเพื่อนจากรูปของคุณหมอท่านนี้นะคะ คือตัวจริงเนี่ยคุณหมอมีแค่บัญชีเดียวค่ะใน Facebook นะคะ ตามนี้นะคะที่มีเครื่องหมายสีฟ้านะคะ แต่ถ้าเป็นบัญชีอื่นเนี่ยก็จะเป็นบัญชีที่พวกมิจฉาชีพหรือสแกมเมอร์เนี่ยแอบอ้างเอาไปใช้ค่ะ เนี่ยจำหน้าลูกชายของคุณหมอได้ไหม แอดมินคิดว่าเกือบทุกคนนะคะได้รับคำเชิญขอเป็นเพื่อนจากรูปถ่ายนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ ปีที่แล้วเนี่ยแบบเยอะมากนะคะ และก็มีการแจ้งเตือนไปด้วยนะคะ คุณหมอเองน่ะท่านก็ออกมาอัดวิดีโอมาแจ้งเตือนด้วยนะคะ ว่าตัวเองเนี่ยมีแค่บัญชีเดียวนะคะ ถ้าเป็นบัญชีอื่นเนี่ยก็แสดงว่าเป็นมิจฉาชีพนะคะ ชื่อของคุณหมอเนี่ยอ่านยากนิดหนึ่งนะคะ เดี๋ยวแอดมินขอใช้ Google อ่านนะคะ เพราะว่าอ่านไม่เป็นจริงๆนะคะ
Nguyễn Đức Tuyên.
เดี๋ยวขอเปิดเสียงนิดหนึ่งนะคะ
Nguyễn Đức Tuyên.
เนี่ยอะไรงวนงึดเงียน ไม่รู้ เป็นภาษาเวียดนามนะคะ คุณหมอก็บอกว่าเขาอยู่ที่ฮานอยอ่ะเขาไม่เคยไปที่อื่นเลยนะคะ แล้วเขาก็มีภรรยาที่สวยงามนะคะ มีลูกชายที่น่ารักนะคะ โอ้โห แต่เข้าไปดูโปรไฟล์ของคุณหมอนี่คือโปรไฟล์ดีมากนะคะ แกใช้ชีวิตแบบหรูหรานะคะ มีรถหรูบ้านหรูนะคะ โอ้โห สุดยอดจริงๆนะคะ นี่ก็ไม่แปลกนะคะ ที่ทำไมสาวๆเนี่ยเวลาเจอโปรไฟล์แบบนี้ก็จะหลงรักนะคะ เพราะว่าเป็นโปรไฟล์ที่ดีจริงๆนะคะ แต่ปัญหามันคือไม่ใช่เจ้าของตัวจริงนะคะ คนที่เราคุยอยู่เนี่ยเป็นเพียงแค่มิจฉาชีพนะคะ ที่แอบอ้างเอารูปถ่ายของคนอื่นมาหลอกนะคะพอดูโปรไฟล์ของคุณหมอเสร็จเนี่ย คุณหมอยังมีครอบครัวที่สมบูรณ์แบบนะคะ มีภรรยาที่สวยงามและลูกชายที่น่ารักนะคะ บริษัทใหญ่โตค่ะ ทุกวันนี้คุณหมอก็ยังเป็น CEO ของบริษัทด้วยนะคะ พอดีอ่านไม่ออกค่ะว่ามันอ่านยังไงนะคะ เหมือนกับคนที่มาคุยกับเราไหมคะ คนที่มาบอกเราว่าภรรยาเสียแล้วนะคะ มีลูกชาย1คนนะ แล้วต้องการคนดูแลคุณหมอต้องการไหมคะ ไม่ต้องการนะคะ และคุณหมอจะไม่มีวัน ส่งพัสดุมาให้ทุกคนนะคะ คุณหมอจะไม่มีวันมาขอเงิน และให้ทุกคนเนี่ยโอนเข้าบัญชีของคนไทยนะคะเนี่ยค่ะสแกมเมอร์ก็จะใช้วิธีแบบนี้แหละนะคะ คือไปเอารูปของคนดังไฮโซ ของประเทศอื่น ประเทศเพื่อนบ้านเรานะคะและเอามาหลอกคนในเมืองไทยนะ และเอาคนของเมืองไทยไปหลอกเมืองนอกค่ะสลับกันไปอย่างเงี้ยค่ะ เพราะปกติธรรมดาเนี่ยเราก็ไม่เคยไปค้นหาว่าประเทศนี้ หรือเขาเป็นใครนะคะเพราะมันค้นหายากจริงๆนะคะโอเคจ้า ต่อไปแอดมินก็จะทยอยเอารูปที่สแกมเมอร์ใช้บ่อยนะคะมาลงให้ทุกคนนะคะจะได้ระวังตัวนะคะ อีกอย่างคือ คิดว่าหลายๆคนก็คงจะเหมือนแอดมินนี่แหละ อยากจะรู้ว่า เอ้ย ผู้ชายคนนี้คือใคร คือเราเห็นหน้าเขาบ่อยจนเราอยากจะรู้ว่าเขาคือใครใช่ไหมคะ โอเคจ้า ถ้ามีคำถามอะไรสอบถามเพิ่มเติมเนี่ย สามารถฝากข้อความไว้ใต้โพสต์วิดีโอนี้นะคะ เจอกันใหม่วิดีโอหน้าค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ